ช่างเถอะคนงาม ขอปล่อยตามตามวาสนา
เดี๋ยวเราจะเอาท่อเนี่ยครับต่อเข้ากับอ่าตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเสียบหลัง ตัวแอร์ แอร์ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีร่องนะครับเห็นไหมครับร่องนะครับ ผมคลี่ตัวนี้ออกมานะครับ คลี่นิดหน่อยก็ได้นะครับเดี๋ยวจะลำบากเวลาแกะนะครับ แล้วก็ต้องหมุนน่าจะต้องหมุนนะครับ อ่ะได้แล้ว ได้หนึ่งฝั่งนะครับส่วนอีกฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ตัวดูดอากาศนะครับ ตัวนี้ไปติดที่หลังแอร์นะครับเดี๋ยวหันหลังเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับก็คือคลี่ออกมานะครับ อย่าคลี่เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะ เคลื่อนย้ายลำบากยาวออกมายาวแล้วเก็บยากนะครับ เอาที่พอเสียบไปได้นะครับ เดี๋ยวจะดูร่องนี้ครับ สังเกตร่องนะครับสังเกตร่องครับ อ่าเหมือนกับหมุนขวาขวดน้ำครับ อืม อืม เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ได้แล้วครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เอาเนี่ยครับมาต่อตรงนี้ครับ อ่า แล้วก็จะต่อนี้สามารถยืดออกได้นะครับ สามารถยืดออกได้ครับผม อันสุดท้ายนะครับท่อต่อ ต่อน้ำทิ้งนะครับอันนี้ เข้าแล้วครับ เรียบร้อยครับผม สุดท้ายนะครับรีโมทนะครับ เบาๆนะครับดูบางมาก อืม ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับสองก้อนขนาด สาม เอ นะครับ ขั้วลบนะครับขั้วบวกจะมีตุ่มนะครับอันนี้คือขั้วลบนะครับ ลบนะครับปึ๊บ เอาตุ่มเข้าฝั่งที่ไม่มีสปริงนะครับ แต่ว่าต้องใส่ด้านสปริงก่อนปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพร้อมใช้งานกันเลยนะครับ
พี่ไม่มีปริญญา ขวัญตามองหน้าก็เมื่อ ลืมได้ลืมไป ลืมไปลืมได้ก็เชิญ พี่จนคนไร้เงินเดินย่ำตอกน้องบ่ออกว่าโซ กอดกับคนจน หน้ามนเจ้าบ่นว่าเหม็น กอดคนมีขี่เบน เนื้อเย็นใจเต็มตาโต ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจละพลู